พลตรีประสานแสงสิริรักษ์ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมทหารนะคะแล้วก็ติดตามการสู้รบในพื้นที่ชายแดนอำเภอพบพระจังหวัดตากจุดแรกก็คือที่กองร้อยทหารราบที่ 1413 ฐานบ้านมอเกอร์ไทยตำบลวาเล่เป็นการดูการสู้รบในฝั่งเมียนมานะคะและจากนั้นก็ไปพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวอีก2จุดที่บ้านวาเล่ใหม่และบ้านมอเกอร์ไทยมีผู้หนีภัยสงครามรวม 470 คนนะคะพร้อมกับหารือกับนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอพบพระและเจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมค่ะ พลตรีประสานนั้นบอกว่ายังมีการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับฝ่ายต่อต้านและตอนนี้นะคะก็ไม่มีเครื่องบินรบที่ล้ำน่านฟ้าไทยแล้วขณะเดียวกันมีการกำชับให้ทหารดูแลประชาชน ส่วนผู้หนีภัยบางส่วนนั้นนะคะได้ขอกลับไปที่บ้านนะคะในจุดที่ไม่มีการสู้รบเพราะว่าตอนนี้เป็นห่วงทรัพย์สินค่ะ